Mumgame-Shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง Mumgame-Shop
มึงจะเบิ้ลหาพ่องเลยเวนเสียงท่อมันทำกูเป็นไมเกรนขอให้พวกมึงคว่ำเดี๋ยวกูซ้ำในเลนอีกไม่นานเดี๋ยวได้นอนอยู่บนรถไซเลนมึงจะเบิ้ลหาพ่องเลยเวนเสียงท่อมันทำกูเป็นไมเกรนขอให้พวกมึงคว่ำเดี๋ยวกูซ้ำในเลนอีกไม่นานเดี๋ยวได้นอนอยู่บนรถไซเลนมึงจะเบิ้ลหาพ่องเลยเวน เสียงท่อมันทำกูเป็นไมเกรนขอให้พวกมึงคว่ำเดี๋ยวกูซ้ำในเลนอีกไม่นานเดี๋ยวได้นอนอยู่บนรถไซเลนมึงจะเบิ้ลหาพ่องเลยเวน เสียงท่อมทำกูเป็นไมเกรนขอให้พวกมึงคว่ำเดี๋ยวกูซ้ำในเลนอีกไม่นานเดี๋ยวได้นอนอยู่บนรถไซเลนแงนแงนมึงจะแว้นหาพ่องอย่าไปหาเมียมึงต้องไปหาซ่องเสียงท่อมึงไม่ใช่เพียงหมาจ้องนอกจากหีก็มีรถที่มึงใช้ขาค่อมฮุกควยเสียงท่อมึงนำร่องอยากมีปืนเอาไว้ขึ้นลำกล้องเอามือที่กำแพงเก็บเอาไว้กำบ้อนเดี๋ยวกูยิงรถระเบิดไปไม่ได้ทันซ่อมเย็ดแม่แม่งไม่ได้เท่มึงไม่รู้เหรอบ้านกูเรียกเสี่ยวมึงไม่รู้เหรอชาวบ้านรำคาญมึงไม่รู้เหรอเพื่อนมึงก็ตายมึงอีกรายมึงไม่รู้เหรอโดนกูด่าเพลงแรกมึงก็ดิ้นกันไม่ได้ขอตังค์แต่งทำไมดิ้นจังถ้าเป็นเรื่องความโง่พวกมึงวิ่งนำพอโดนตำรวจจับไหนพวกมึงถึงนิ่งกันพูดถึงตะกะพวกมึงอะคิดไม่เป็นพวกมึงแถนลงประเด็นโง่เน้นๆเป็นจุดขายแค่พวกขยะสุดสวรรค์โลกเวรขอให้พวกมึงได้เกมไม่มีวันถึงจุดหมายเสียงท่อพวกมึงทำกูขึ้นแทบเย็นทำเป็นโชว์ยกล้อเล่นก็ไม่เห็นกระสุนสายแต่อีกไม่นานกูจะขึงยกตู้เย็นเอาไว้คอมึงกระเด็นแล้วจะเบิ้ลหาพ่อเลยเหี้ย
มึงจะเบิ้ลหาพ่องเลยเวน
เสียงท่อมันทำกูเป็นไมเกรนขอให้พวกมึงคว่ำเดี๋ยวกูซ้ำในเลนอีกไม่นานจะได้นอนอยู่บนรถไซเลนมึงจะเบิ้ลหาพ่องเลยเวน เสียงท่อมันทำกูเป็นไมเกรนขอให้พวกมึงคว่ำเดี๋ยวกูซ้ำในเลนอีกไม่นานเดี๋ยวได้นอนอยู่บนรถไซเลนมึงจะเบิ้ลหาพ่องเลยเวน เสียงท่อมันทำกูเป็นไมเกรนขอให้พวกมึงคว่ำเดี๋ยวกูซ้ำในเลนอีกไม่นานเดี๋ยวได้นอนอยู่บนรถไซเลนมึงจะเบิ้ลหาพ่องเลยเวน เสียงท่อมันทำกูเป็นไมเกรนขอให้พวกมึงคว่ำเดี๋ยวกูซ้ำในเลนอีกไม่นานเดี๋ยวได้นอนอยู่บนรถไซเลน
ไอ้สัตว์